วันนี้นะฮะจะพาเพื่อนๆนะฮะเข้าไปเช็คหมายเก่าหมายเดิมนะครับที่อำเภอแม่จันนะฮะวันนี้ก็นำทีมโดยโปรพี่หนานเช่นเคยนะฮะพี่หนานก็โทรเช็คเจ้าของพื้นที่เรียบร้อยนะฮะ
แรกครับตกแล้วครับ
เข้าได้นะฮะชัวร์แน่นอนนะครับก็เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปรับชมด้วยกันครับเพื่อนๆครับ
กลุ่มแรก
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะนะน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้เจอกับเหนือเมฆ ฟิชชิ่ง Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆไปตีเหยื่อปลอมนะไปเช็คหมายเก่าหมายเดิมนะครับที่อำเภอแม่จันนะก็วันนี้เดินทางใช้เส้นทางแม่ข้าวต้ม แม่จันสายเก่านะครับก็นัดกับโปรพี่หนานไว้นะฮะตอนเก้าโมงนะก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะฮะหมายเก่าหมายเดิมจะพอมีตัวไหมนะฮะช่วงนี้เชียงรายก็อากาศก็เริ่มอุ่นขึ้นมาแล้วนะปลาน่าจะ กัดดีนะน่าจะพอมีตัวเดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าจะเป็นอย่างไรนะเพื่อนๆนะลุยกัน อ่ะเพื่อนๆครับ ใช้เส้นทางนะครับแม่ข้าวต้มนะสายเก่านะครับนะวิ่งไปแม่จันนะ นี่ครับโปรพี่หนานครับโอ้โห มาแล้วครับ ไป แวะไปเติมน้ำมัน
โอ้บอกกัน พื้นที่ละเข้าไปเลยวะ
อ๋อโอเคเช็คพื้นที่เรียบร้อย
จะเข้าไปเอาหาย
อ่าโอเคไป นะ โปรพี่หนานก็เช็คพื้นที่เรียบร้อยนะเพื่อนๆนะเข้าหมายได้นะครับมาลุยกันครับเส้นทางนี้ก็จะเป็นเส้นทางแม่ข้าวต้มนะครับวิ่งเข้าแม่จันนะสายเก่านะ มามาถึงแล้วครับแม่จันนะเลี้ยวซ้ายไปแม่จันเลี้ยวขวาไปดอยหลวงนะเพื่อนนะ อ่า เดี๋ยวเรามาถึงหมายแล้วครับเดี๋ยวเราจะเช็คหมายกันก่อนมาตอนนี้เราแยกเข้ามานะฮะจะเข้าหมายแล้วนะ ก็ หมายก็เป็น ถนนลูกลังหน่อยนะ ถนนลูกลัง หมายถนนลูกลัง มาถึงที่หมายแล้วนะเพื่อนๆนะ โอ้ยหมายแต่ละหมายนี่อย่างสวยสวยทั้งนั้นเลย ลองดูดิมีตัวเปล่า โอ้ หมายแรกก็ หมายแตกซะแล้ว ลองดูครับกกยางนะ
หมายแรกนะครับสำคัญเสมอนะครับ แต่ดันลืมเช็คนะครับตัวรอกนะ โอ้ยหมายแตกเลยนะอ่ะไม่เป็นไรฮะลุ้นกันลุ้นกัน
แต้มแรกครับโดนแล้วครับเพื่อน
ไม้ที่สี่ครับโดนเลยนะครับเพื่อนๆนะเป็นจุดที่ผมตั้งใจจะตีครั้งแรกเลยนะโอ้โหถ้าครั้งแรกนี่ตีเข้าจุดนะผมว่าโดนตั้งแต่ไม้แรกเลยนะ
แต้มแรกครับโดนแล้วครับเพื่อน แต้มแรกครับโดนแล้วครับ เกินเลยนะ โดนว่ะ แต้มแรกครับโอ้โหพี่หนานพามาวันนี้ ได้มันนะครับ แต้มแรกเลยครับกินกลางน้ำเลยนะเพื่อนนะ โอ้โหต้องขอบคุณโปรพี่หนานครับวันนี้ นะขว้างไปสามสี่ไม้ครับโดนเลยนะ
ตอนนี้ย้ายจุดมาอีกจุดหนึ่งนะฮะหมายแต่ละหมายนี่อย่างสวยเลยนะฮะต้องขอบคุณโปรพี่หนานครับวันนี้นะสำหรับหมายนะครับ
โดนครับ ติดตาบเลยเหรอ สตาบเลยเหรอ เรียบร้อยดี แต้มสองครับ ตามมาตรงนี้นะ ตามมาตรงนี้เลยนะ ไม่แต้มครับ ตัวไม่ใหญ่นะ แต่โอเคอยู่ ได้มันครับแต้มสามแล้วนะเพื่อนๆนะหมายนี้นี่สุดยอดจริงๆเลย เฮ้ยตัวเล็กหน่อยแต่ก็โอเคนะ ที่ได้
จุดตรงนี้นะฮะยืนตีที่เดียวนะฮะกัด สามสี่ ตัวนะครับแต่วัดยังไงก็ไม่ติดนะเพราะว่ามันมีตัวผักบุ้งนะครับมันกัดไม่โดนเหยื่อนะครับ
กัดไม่โดนนะเพื่อนๆโอ้ยเซ็งเลย ไล่มาอย่างไกลเลยนะ อะไรวะ ทีสิ โอ้โห ไม่รอด
ตอนนี้ก็บ่ายสองโมงแล้วนะครับก็ต้องถอนสมอครับเพื่อนๆไม่ไหวร้อนเกินนะตอนนี้พี่หนานก็แยกย้ายกันกลับบ้านแล้วนะครับก็ผลงานเช็คหมายที่แม่จันวันนี้ก็ ผมได้อยู่สามแต้มนะครับเป็นปลาช่อนนะวันนี้กัดเยอะมากนะวัดหลุดวัดหลุดนะครับก็พอได้มันนะฮะวันนี้นะกับหมายเช็คหมายที่แม่จันนะครับก็ไว้ยังไงถ้าว่างเดี๋ยวกลับมาแก้มืออีกรอบหนึ่งนะครับก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเหนือเมฆ ฟิชชิ่ง Channel ไว้ด้วยนะครับวันนี้ก็คงต้องลาไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับปีนี้หมานมากครับกับหมายปลาช่อนนะครับลุยกันต่อไปฮะปีนี้